พบกับการกลับมาของสีดาพร้อมกับความโหดขั้นสุด และคนเดียวที่จะหยุดสีดาได้ นั่นคือ
กูนี่ไงยุ่ง
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหัวใจศิลานะฮะใน EP ที่ 23 นะครับ วันนี้จะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับอ่ะโอเค วิเคราะห์ตัวอย่างเนี่ยใน EP 23 เนี่ยเราจะรู้ว่าโอ้โห EP นี้เนี่ยให้ตัวอย่างเรามาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับผมเป็นการกลับมาแก้แค้นของสีดานั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอไปพูดถึงใน EP ที่ 22 กันก่อนว่าเขาทิ้งท้ายเนื้อหากันไว้อย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่มิ่งขวัญนะครับไปบอกสีดาว่าศิลาเนี่ยคือต่อกลับมาแก้แค้นนะครับสีดานะครับก็เลยให้น้องสาวตัวเองนะช่วยให้ออกมาจากคุกได้นะครับโดยการประกันตัวออกมา แล้วก็ให้น้องสาวเนี่ยออกไปสำรวจพื้นที่ที่จะหนีออกนอกประเทศ แต่ว่าก็ออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีตำรวจตั้งด่านอยู่ทำให้สีดาเนี่ยไม่สามารถหนีออกไปไหนได้นะครับ และสีดาเนี่ยก็มีแผนที่จะกลับมาแก้แค้นศิลานะครับ หลังจากที่ศิลาเนี่ยเขาได้รู้ข่าวนะครับว่าสีดาเนี่ยหายตัวไปนะฮะหาตัวไม่เจอเนี่ยเขาก็พยายามที่จะตามหาสีดาอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับผมมินตรานะครับก็คุยกับแววนะฮะบอกแววว่าไม่อยากเห็นการสูญเสียอีกแล้วนะครับ แต่ว่าแววเนี่ยเขาบอกมินตราว่าคือคุณศิลาเนี่ยเขาเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้ว คุณศิลาเนี่ยจะไม่พลาดอีกนะครับ มินตราก็เลยบอกว่าถ้าต้องการตามหาคุณป้าสีดา มินตรารู้ มินตราพอจะมีวิธีที่จะตามหานะครับ แล้วก็ตัดจบไปนะ อันนี้เป็นเนื้อหาที่สิ้นสุดแค่นี้นะครับผมใน EP ที่ 22 นะฮะ EP หน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวอย่างเนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เขาบอกว่าเป็นการกลับมานะครับของสีดาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าสีดาเนี่ยร้องไห้นะครับ อาจจะเป็นแบบว่าร้องไห้ด้วยความโกรธแค้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นฉากที่สีดานะครับมาเจอกับแววครับ อาจจะตามมาที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ จนได้เจอกับแววเนี่ยเขาอาจจะมาตามหาศิลาเนี่ยแหละ แต่ว่ามาเจอกับแววซะก่อนนะครับ อาจจะเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แล้วแววเนี่ยก็ถูกทำร้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดาว่าแววอาจจะไม่บอกว่าศิลาอยู่ที่ไหนนะครับ แววก็เลยโดนนะ นี่เนี่ยเป็นฉากที่แววเนี่ยกำลังถูกสีดานะครับจับหัวแล้วก็โยนลงไปตรงไหน เหมือนโยนให้ตกบันไดนะ เพราะว่ามันเป็นฉากที่แววร้องเหมือนตกลงไปตรงไหนสักที่หนึ่งถ้าตกตึกนี่คงไม่ใช่มั้ง แต่เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยแววเนี่ยไม่ได้โดนอะไรนะครับในตอนจบนะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมีแววเนี่ยโดนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นฉากที่สีดานะครับกลับมาแก้แค้นทุกๆคนเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสามีของตัวเองเนี่ยก็ยังโดนด้วยนะครับ โทษฐานที่ไปแจ้งตำรวจจับนะครับ รถของท่านสสเนี่ยกำลังขับไปนะครับ อยู่ดีมีรถบรรทุกนะครับผมมุ่งหน้าที่จะเข้ามาชนนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าท่านสสเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือในเวอร์ชันเก่าเนี่ยพ่อของศิลานะครับคือโดนยิงนะ เพราะว่าเข้ามาขวางกระสุนให้กับศิลาในตอนที่งานศพของน้าแหม่มนะครับ แต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยพ่อเขาจะเดินรถบรรทุกเนี่ยชนเลยเหรอ โอ้โห โหดมากนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนที่แบบว่าโหดร้ายมากๆแล้วสาวิตนะครับหลังจากที่ถูกรัศมีนะฮะให้คนไปกระทืบแล้วก็เอารองเท้าตบหน้าเนี่ยเขาก็ไปอยู่ที่คอนโดนะฮะซึ่งก็ไม่มีบ้านอยู่แล้วเขาก็ไปอยู่ที่คอนโดนะครับแล้วจะมีฉากที่สาวิตนะครับผมมาเจอกับมินตรานะครับเหมือนเป็นร้านอาหารหรือเป็นผับสักที่หนึ่งเนี่ยซึ่งที่มินตราเนี่ยพูดทิ้งท้ายไว้ใน EP ที่ 22 ว่ามินตราพอจะมีวิธีนะที่จะตามหาคุณป้าสีดามินตราเนี่ยน่าจะนัดสาวิตนะครับออกมาคุยกันแล้วก็น่าจะแบบว่ามาหลอกถามว่าสีดาอยู่ที่ไหนนะครับแต่สาวิตเนี่ยดูจากบาดแผลที่ใบหน้าแล้วคือจากที่โดนกระทืบเนี่ยคือแผลก็ยังไม่ได้หายดีนะครับพอเข้ามาเนี่ยเหมือนเขาเมานะแล้วก็มาลวนลามมินตรานะครับซึ่งมินตราเนี่ยน่าจะไม่ได้บอกศิลานะว่าตัวเองเนี่ยมาพบสาวิตนะครับแต่ว่าศิลาเนี่ยก็คงจะรู้เรื่องนะครับจากแววเนี่ยแล้วก็มาตามมาจนเจอนะครับศิลาก็บอกว่าอย่ายุ่งนะครับแล้วก็ฉากต่อมาเนี่ยเหมือนศิลาเนี่ยก็ลากสาวิตนะครับออกไปกระทืบนอกร้านนะครับโดยใช้ปืนขู่ด้วยนะฮะคือในฉากนี้นะครับคือผู้หญิงทั้ง4คนของศิลาเลย <laughs> คือจะเป็นคนทุกคนที่ศิลาเนี่ยเลี้ยงดูไว้นะฮะก็จะมีแหวนนะครับมีรัศมีมีมินตราแล้วก็มีแววนะครับคือแบบว่ากรี๊ดคือแบบกลัวว่าศิลาเนี่ยจะยิงสาวิตจริงๆนะฮะแต่ว่าไม่รู้สาวิตเนี่ยจะโดนอะไรบ้างอาจจะแค่โดนขู่นะครับเฉยๆอาจจะไม่โดนอะไรอาจจะโดนกระทืบเฉยๆนะครับในฉากนี้นะฮะถ้าสังเกตในฉากนี้นะครับสังเกตดีๆเนี่ยฉากนี้เนี่ยน่าจะเกิดก่อนฉากที่สีดาไปเล่นงานแววหรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาของแววนะครับไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะครับจากฉากนั้นเนี่ยจะเป็นฉากที่แววนะครับอาจจะตกบันไดหรือตกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคืออาจจะต้องบาดเจ็บนะครับแต่ว่าในฉากนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนฉากที่แววโดนทำร้ายนะครับซึ่งความน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
สุด และคนเดียวที่จะหยุดสีดาได้ นั่นคือ
นี่ไงยุ่ง
โอเคนี่คือตัวอย่างที่เราจะได้รับรู้นะครับจะเป็นเรื่องราวใน EP ที่ 23 เนี่ยคือสีดาเนี่ยจะกลับมาแก้แค้นทุกคนนะครับคือแววเนี่ยก็โดนทำร้ายไปด้วยส่วนมินตาเนี่ยจะไปถามหาคุณป้าสีดานะครับจากสาวิตก็นัดสาวิตออกมานะครับแล้วสาวิตเนี่ยก็ลวนลามเธอนะครับศิลาเนี่ยก็เลยลากสาวิตนะครับออกมากระทืบนอกร้านโดยที่ใช้ปืนขู่นะครับเรื่องราวต่อจากนี้นะครับถ้าเป็นในเวอร์ชั่นเก่านะก็จะเป็นตอนที่สีดาเนี่ยรอดจากการประกันตัวออกมาแล้วก็กลับมาแก้แค้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่จะถูกมุ่งเป้าหมายในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือแก้แค้นศิลานั่นก็คือมินตรานั่นเองนะครับซึ่งอาจจะแบบได้รับความร่วมมือกับมิ่งขวัญด้วยนะโดยที่การที่ในเวอร์ชันเก่าเนี่ยเขาจะจับตัวมินตราไปนะครับเพื่อให้ศิลาเนี่ยล่อให้ศิลาเนี่ยออกมานะฮะแล้วก็ให้ศิลาเนี่ยยอมคืนทุกอย่างให้กับสีดานะครับแล้วเขาก็จะฆ่าศิลานะส่วนมินตราเนี่ยก็ถูกจับตัวไปแล้วก็ถูกคุณนายสีดานะครับผมตบตีด้วยความที่มินตราเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณนายสีดาเนี่ยก็โทรหาศิลานะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้มินตราเนี่ยอยู่กับเขาถ้าไม่อยากให้มินตราเป็นอะไรไปเนี่ยก็ให้ศิลาเนี่ยมาหาที่บ้านหลังนั้นนะครับศิลาเนี่ยก็มาด้วยความเป็นห่วงนะครับพอเขามาถึงเนี่ยก็ถูกกระทืบนะครับผมถูกทำนู่นทำนี่นะครับผมด้วยความแก้แค้นถูกคุณนายสีดาเนี่ยเหยียบขาเพราะว่าทำให้ขาลูกชายของตัวเองเนี่ยเสียนะครับผมถูกสาวิตเนี่ยกระทืบนะครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เขาคุณนายสีดาเนี่ยก็ขู่ศิลาครับก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้ทำร้ายมินตาเนี่ยให้ศิลาเนี่ยเซ็นมอบทุกอย่างที่เป็นของตัวเองแล้วก็มอบบริษัทแล้วก็บ้านหลังที่เอาจากคุณนายสีดาไปเนี่ยเอามาคืนนะครับผมโดยที่คุณนายเนี่ยปลอมสัญญามาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้ศิลาเนี่ยเซ็นแล้วก็เอาโฉนดทุกอย่างเนี่ยมาโอนให้คุณนายสีดาเนี่ยที่กรมที่ดินในวันพรุ่งนี้นะครับในวันถัดไปเนี่ยศิลาก็ยอมทำตามทุกอย่างนะครับเพื่อไม่ให้มินตราเนี่ยเป็นอะไรไปนะครับศิลาก็เลยโทรบอกนะครับผมโทรบอกรัศมีนะครับให้เตรียมเอกสารบ้านเตรียมเอกสารที่ดินเอกสารผับเอกสารทุกอย่างเนี่ยที่เป็นของศิลาเนี่ยเอามาไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเอาไปเจอกันที่กรมที่ดินแล้วคุณนายสีดาเนี่ยก็จะส่งทนายไปนะครับผมเพื่อทำเรื่องการโอนนะครับผมรัศมีนะครับผมก็เลยไปบอกแววนะครับว่าขอเอกสารที่อยู่ในเซฟของศิลาเนี่ยเพราะว่าศิลาเนี่ยโทรมาบอกว่าให้เตรียมเอกสารเอาไว้นะครับผมไปเจอกันกรมที่ดินในวันพรุ่งนี้นะครับแววเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจนะครับผมเขาก็ไม่เชื่อใจว่าแบบเอ้ยทำไมศิลาต้องทำแบบนั้นด้วยจะเอาเอกสารไปไหนแล้วทำไมไม่แบบมาบอกกับตัวเองนะครับเขาก็ไม่เชื่อนะครับทำให้รัศมีเนี่ยต้องโทรกลับมาหาศิลาอีกครั้งหนึ่งนะครับศิลาก็บอกว่าผมต้องการเอกสารพวกนั้นจริงๆให้คุณแววเนี่ยไปเปิดเซฟนะครับให้คุณแววเนี่ยไปเปิดเซฟแล้วก็เอาเอกสารพวกนั้นนะครับผมเอามาให้ที่กรมที่ดินในวันพรุ่งนี้นะครับทีนี้แววกับรัศมีเนี่ยเขาก็คุยกันว่าแบบทำไมมันแปลกๆเหมือนศิลาเนี่ยเต็มใจหรือว่าศิลาเนี่ยจะถูกบังคับหรือใครเนี่ยเป็นคนบังคับเขาก็ยืนคิดกันด้วยความเอะใจนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยศิลาเนี่ยก็พยายามที่จะแย่งปืนสาวิตนะครับผมเพื่อจะหนีแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยถูกมัดมืออยู่เลยทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับผมแล้วก็สู้กับสาวิตนะครับผมจนตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับได้รับบาดเจ็บคือไปโดนตะปูเกี่ยวที่แขนจนเลือดไหลนะครับแล้วมินตราเนี่ยก็เข้ามาดูแลนะครับผมคือเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกจับไว้ที่เดียวกันอยู่ในห้องเดียวกันนะครับมินตราเนี่ยถูกล่ามโซ่ขาเอาไว้แล้วเธอเนี่ยก็โดนทำร้ายจนปวดท้องนะครับแต่พอเธอเนี่ยลุกขึ้นไหวเนี่ยเขาก็มาทำแผลเอาเสื้อเนี่ยมามัดแขนให้กับศิลาแล้วมินตรานะครับผมก็บอกกับศิลาว่าลูกที่อยู่ในท้องของเธอเนี่ยเป็นลูกของศิลานะครับทำให้ศิลาเนี่ยรู้สึกดีใจมากนะครับดีใจมากที่แบบว่าเอ้ยเป็นลูกของเขาเขาก็เลยคราวนี้เขาก็เรียกตัวเองว่าพี่ต่อแหละเขาก็เลยบอกมินตราว่าต่อไปพี่ต่อจะไม่หายไปไหนอีกแล้วนะพี่ต่อจะอยู่กับมินตลอดไปอันนี้เป็นการบอกรักกันในฉากที่แบบว่าโอ้โหเนื้อตัวเนี่ยถูกทำร้ายทั้งคู่เลยนะครับ
มันก็แค่แมงดาตัวหนึ่งที่มันอยากจะมีที่ยืนในสังคม
ผมไม่ใช่ไอ้เด็กกำพร้าไร้ค่าเหมือนหมาขี้เรื้อน แต่ตอนนี้ผมคือศิลา
เพราะผู้หญิงอย่างพวกเธอนี่แหละทำให้เพศ
ส่วนฝ่ายของธันวานะครับผมก็แอบไปเจอพ่อนะครับผมแอบไปเจอพ่อของมินตรานะครับที่อยู่ที่โรงพยาบาลคือธันวาเนี่ยรอจังหวะที่แม่กับมิ่งขวัญเนี่ยออกจากห้องไปแล้วเขาเนี่ยก็เข้ามาพบกับคุณพ่อนะครับแล้วคุณพ่อเนี่ยก็บอกกับธันวาว่ามินตราเนี่ยถูกคุณนายสีดานะครับจับตัวไปนะครับหลังจากที่แววนะครับผมไม่เชื่อว่าแบบเอ้ยศิลาเนี่ยถูกบังคับให้ทำหรือเปล่านะครับผมก็เลยให้รัศมีนะครับผมกับแหวนเนี่ยไปหามิ่งขวัญที่บ้านนะครับผมทั้งคู่ไปหามิ่งขวัญที่บ้านครับแล้วก็จับตัวมิ่งขวัญครับผมขู่ว่าถ้าไม่บอกเนี่ยคือเขาจะแบบว่าจะตัดผมมิ่งขวัญทำให้แบบว่าไม่สวยนะครับผมก็เลยแบบว่ามิ่งขวัญก็เลยยอมบอกว่าศิลา กับมินตราเนี่ยถูกจับไว้ที่ไหนนะครับส่วนฝ่ายศิลากับมินตราเนี่ยเขาก็ช่วยกันนะครับผมจนหนีออกมาจากบ้านนะครับที่ถูกจับตัวเอาไว้ได้สาวิตกับลูกน้องนะครับผมก็พยายามออกมาตามจับกลับไปนะครับส่วนฝ่ายของแหวนแล้วก็รัศมีนะครับผมก็ตามตำรวจนะครับผมมาจนถึงบ้านหลังนี้นะครับแต่มาเนี่ยก็ไม่เจอศิลากับมินตราแล้วเพราะว่าหนีออกไปก่อนนะครับผมก็เลยพากันออกตามหานะครับศิลากับมินตราเนี่ยก็หลบไปได้แล้วก็แอบอยู่นะครับทีนี้รัศมีเนี่ยก็มาเจอศิลาพอดีนะครับผมก็เลยแบบจะพาศิลาหนีไปด้วยกันแต่ทีนี้สาวิตเนี่ยเข้ามาเจอก่อนก็เลยจับตัวรัศมีเป็นตัวประกันไว้นะครับแล้วก็เหมือนมีการต่อสู้กันระหว่างลูกน้องของสาวิตนะครับผมกับศิลานะครับผมก็สู้กันไปสู้กันมานะครับผมรัศมีเนี่ยก็หนีออกมาจากสาวิตได้นะครับศิลาเนี่ยก็แย่งปืนมาจากลูกน้องของสาวิตได้นะครับและในขณะที่สาวิตเนี่ยกำลังจะยิงศิลานะครับผมรัศมีเนี่ยก็เข้ามาขวางกระสุนไว้นะครับทำให้เธอเนี่ยถูกยิงเข้าไปจังๆนะครับแล้วสาวิตเนี่ยก็จับมินตราไปนะครับศิลาเนี่ยก็พารัศมีเนี่ยจะไปรักษาทีนี้เนี่ยรัศมีก็ไม่ไหวแล้วนะครับรัศมีเนี่ยถ้าใครสังเกตจริงๆตัวละครเนี้ยอาจจะดูแบบว่าเอ้ยเหมือนอ่อยศิลาหน่อยแต่จริงๆแล้วเขามีความจงรักภักดีกับศิลานะเขามีความรักที่เป็นทั้งแบบมีความรักที่แบบก็คืออยากลึกซึ้งอ่ะแล้วก็มีความรักที่เป็นทั้งเพื่อนให้กับศิลานะครับผมคือเป็นผู้หวังดีกับศิลานั่นเองนะครับรัศมีก็เลยพูดประมาณก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะตายนะครับผมก็บอกศิลาว่าถ้ารัศมีอ่ะเคยขอสิบอกว่าถ้าหมีทำสำเร็จอ่ะหมีอยากได้รางวัลของสิก็คือการหอมแก้มรัศมีนั่นเองนะครับแต่ว่าหมีทำไม่สำเร็จแล้วหมีคงไม่ได้รางวัลแล้วแหละทีนี้ศิลาเขาก็หอมแก้มนะครับผมหอมแก้มรัศมีในขณะที่แบบเลือดกำลังอาบท้องเธออยู่ศิลาก็เลยหอมแก้มรัศมีนะครับแล้วรัศมีก็ตายหมดลมหายใจตอนนั้นเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมตำรวจนะครับผมแล้วก็แหวนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาเจอพอดีนะครับผมแล้วรถพยาบาลเนี่ยก็มานะครับแล้วก็แบบตำรวจเนี่ยก็เข้ามากันเต็มเลยมีลูกน้องของสาวิตเนี่ยที่ยังไม่ตายนะครับผมมีแบบว่าที่โดนยิงแต่ยังไม่ตายนะครับแล้วตำรวจเนี่ยก็ได้เบาะแสนะครับผมว่ามีรถแท็กซี่นะครับผมถูกปล้นไปแล้วก็คนขับแท็กซี่เนี่ยก็ถูกทำร้ายนะครับตำรวจเนี่ยก็เลยไปดูสถานการณ์นะครับผมรวมทั้งธันวาด้วยธันวาก็บอกให้ศิลาเนี่ยอยู่ในจุดเกิดเหตุนี่แหละเผื่อมีอะไรเนี่ยจะได้แยกกันช่วยจะได้ไม่ต้องติดต่อกันลำบากนะครับในขณะที่ศิลาเนี่ยเขารออยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยู่เฉยครับเขาก็ไปขโมยปืนตำรวจมาแล้วก็ไปจี้ลูกน้องนะครับผมลูกน้องของสาวิตเนี่ยที่เขายังไม่ตายเนี่ยแล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่บอกเนี่ยจะยิงให้บอกมาว่าสาวิตเนี่ยพามินตราไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับผมจนศิลาเนี่ยตามไปได้นะครับแต่ศิลาเนี่ยตามไปคนเดียวเลยนะครับผมตามไปก่อนคนเดียวแล้วก็ไปเจอสาวิตนะครับกำลังจะพามินตราครับหนีขึ้นเรือไปนะครับแต่ว่าศิลาเนี่ยเข้ามาขวางไว้ได้ก่อนนะครับทั้งสาวิตแล้วก็ศิลาเนี่ยก็เลยยิงต่อสู้กันครับศิลาเนี่ยก็ยิงสาวิตนะครับผมจนล้มสลบไปแต่เขายังไม่ตายนะครับและขณะนั้นนะครับผมคุณนายสีดาเนี่ยก็เข้ามาพอดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะฆ่าศิลาเพราะว่าศิลาเนี่ยยิงลูกชายคิดว่าลูกชายของตัวเองตายแต่ว่าสาวิตนะครับผมไม่ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงศิลาตกน้ำไปนะครับผมแล้วก็จับมินตราเป็นตัวประกันนะครับหลังจากนั้นนะครับตำรวจเนี่ยก็เข้ามากันเต็มเลยนะครับผมสาวิตเนี่ยก็บอกว่าถ้าใครเข้ามาเนี่ยเขาจะยิงมินตรานะครับแต่ตอนนี้มินตราเนี่ยปวดท้องมากเลยครับเพราะว่าคือฉ ตอนที่ต่อสู้กันนะครับผมมินตาเนี่ยล้มลงไปนะครับล้มลงไปแล้วท้องเนี่ยกระแทกกับขอบสะพานครับทำให้เธอเนี่ยเจ็บท้องมากในตอนนี้นะครับผมในขณะที่ตำรวจเนี่ยกำลังเกลี้ยกล่อมสาวิตอยู่ให้วางปืนนะครับศิลาเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับผมแล้วก็ดึงสาวิตเนี่ยลงไปในน้ำนะครับคุณนายสีดานะครับผมก็พยายามยิงศิลานะครับผมแล้วศิลาเนี่ยก็โดนยิงกลางหลังแล้วก็จมน้ำไปนะครับส่วนสาวิตเนี่ยก็โดนกระสุนนะครับผมจากตำรวจยิงกาดลงไปด้วยแล้วก็คุณนายสีดาเนี่ยก็ถูกตำรวจยิงที่ขานะครับหลังจากนั้นนะครับผมตำรวจก็เข้าจับกุมคุณนายสีดานะครับแล้วก็งมจนเจอสาวิตนะครับแต่ว่าไม่เจอศิลานะครับผมสาวิตก็ขึ้นมาจากน้ำแต่ว่าเขายังไม่เสียชีวิตนะครับ
ค่ะก็อยากจะฝากละครเรื่องหัวใจศิลานะคะ กับแฟนๆช่องวันทุกคนด้วยนะคะ ก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนก็ตั้งใจเป็นอย่างดีนะคะ ก็หวังว่าจะติดตามรับชมกันนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
หลังจากนั้นนะครับผมมินตราก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วคุณหมอก็บอกว่ามินตราเนี่ยได้เสียลูกไปแล้วนะครับแต่คุณแม่เนี่ยปลอดภัยแล้วฝ่ายของแม่ของมิ่งขวัญนะครับผมแล้วก็ตัวของมิ่งขวัญเองเนี่ยเมื่อรู้ว่าคุณนายสีดาเนี่ยถูกจับนะครับเขาก็พยายามที่จะหนีออกนอกประเทศเพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับขณะที่เขากำลังนั่งแท็กซี่เนี่ยกำลังจะไปสนามบินนะครับผมก็มีตำรวจเนี่ยเปิดหวอนะครับแล้วก็ขวางหน้ารถไว้แล้วก็มาจับตัวทั้งคู่นะครับผมไปโรงพักนั่นเองนะครับพอไปถึงที่โรงพักเนี่ยเขาก็ตะโกนแหกปากโวยวายว่าเขาเนี่ยมาจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ดีนะไม่รู้หรอว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวสั่งย้ายให้หมดเลยในขณะที่เขาโวยวายอยู่ก็มีผู้หญิงที่แบบว่าถูกจับกุมอยู่ในคุกด้วยเนี่ยก็แบบว่าบอกว่าเฮ้ยเสียงดังอะไรนึกแล้วทีนี้เขาก็ไปด่าผู้หญิงพวกนี้นะครับว่าแบบเป็นคนชั้นต่ำพวกแกเนี่ยเป็นคนขี้คุกทีนี้พวกเขาเนี่ยก็เลยลุมตีลุมกระทืบนะครับผมทั้งมิ่งขวัญแล้วก็คุณแม่ก็คือกองนะครับผมในคุกเลยนะครับส่วนฝ่ายของคุณนายสีดานะครับผมกับสาวิตนะครับที่ถูกจับไปนะครับก็กำลังถูกให้มาทำแผนการดำเนินคดีนะครับผมให้มาทำแผนคำรับสารภาพนะครับโดยที่ให้มาที่เกิดเหตุนะครับผมแล้วก็ทำให้ดูว่ายิงคนยังไงฆ่าคนยังไงทำแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคนมามุงดูเต็มเลยฝ่ายแหวนแล้วก็แววนะครับเขาต้องการที่จะมาแก้แค้นนะครับผมแก้แค้นคุณนายสีดาเพราะว่าเขาคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนฆ่าศิลาตายนะครับเขาก็เลยขนเปลือกทุเรียนนะครับผมมาเต็มตะกร้าเลยแล้วก็แจกคนที่มาดูเนี่ยให้ช่วยกันแบบว่าเอาเข้าไปตีนะครับผมเข้าไปตบหน้าทั้งสาวิตแล้วก็คุณนายสีดาเนี่ยจนเลือดเต็มตัวเลยนะครับแล้วคุณนายเนี่ยก็มาทำฉันยังไงพวกแกมันคนชั้นต่ำยิ่งพูดแบบนี้ก็ยิ่งโดนลุมถึงกันไปใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดจบของคุณนายสีดาแต่ก็ไม่ถึงตายหรอกนะครับผมก็แค่แบบถูกทำร้ายร่างกายนะครับตำรวจก็กันออกไปนะครับส่วนฝ่ายของมินตรานะครับผมเขาก็เสียทั้งลูกแล้วก็เสียทั้งศิลาไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยเขาแบบคิดถึงมากเขาก็มานั่งที่บ้านหลังเล็กนะครับผมมาที่เรือนหลังเล็กเนี่ยที่เคยอยู่กับที่เคยแบบเจอกับศิลานะครับเขาก็มานั่งคิดถึงศิลาอยู่ที่นี่นะครับจนเนี่ยเขาได้ยินเสียงเป่า mouth organ นะครับผมเพลงหัวใจของเธอเนี่ยเป็นเสียงเป่า mouth organ เป็นเสียง mouth organ ของศิลาเนี่ยเขาก็พี่ต่อพี่ต่อ พี่ต่ออยู่ไหนแล้วทีนี้ศิลาเนี่ยก็โผล่มาครับแล้วเขาก็กอดกันทั้งคู่ก็กอดกันนะครับผมแล้วมินตราเนี่ยก็ถามศิลาว่านี่พี่ต่อยังไม่ตายใช่ไหมศิลาก็เลยบอกว่าคนที่ตายไปแล้วอ่ะคือศิลาแต่คนที่จะอยู่กับมินตราตลอดไปก็คือพี่ต่อแล้วทั้งคู่ก็กอดกันแล้วก็จบบริบูรณ์ happy ending นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมของหัวใจศิลาใน EP ที่17แล้วก็เป็น EP สุดท้ายนะครับผมในตอนจบนั่นเองเป็นตอนจบของเรานะครับซึ่งไม่รู้ว่าณปัจจุบันน่ะเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมจะจบแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันนะแต่ว่าในเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเป็นไปตามนี้ก็ได้นะครับผมหรือไม่อาจจะแบบเปลี่ยนจุดจบของนักแสดงแต่ละคนให้เป็นไปตามไหนเนี่ยเราก็เขาอาจจะเปลี่ยนได้นะอาจจะแบบว่าตอนจบของคุณนายสีดากับสาวิตเนี่ยอาจจะไม่ถูกทำแบบนี้ก็ได้อาจจะแบบถูกทำแบบอื่นหรืออะไรก็แล้วก็ว่าไปนะครับผมหรืออาจจะโดนอะไรมากกว่านี้หรือจะ soft กว่านี้อะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้คือมันไม่เขาทำไม่เหมือนเป๊ะอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาถึงตอนอวสานแล้วนะถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องหัวใจศิลากันต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการวิเคราะห์จากตัวอย่างในแต่ละตัวอย่างของแต่ละ EP ละว่าตัวอย่างเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างแล้วก็มันควรจะดำเนินเรื่องไปประมาณไหนจากเวอร์ชันเก่าอะไรเนี่ยอาจจะมาทำคลิปพูดคุยกันได้ครับผมแต่ว่าวันนี้ก็จะสิ้นสุดการ spoil EP เดี่ยวๆไว้เท่านี้ก่อนละกันแล้วก็ถ้า on air ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีอะไรมาพูดคุยเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปพูดคุยกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่รับชมมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมตั้งแต่ที่แบบว่ามีหัวใจศิลามาราธอนนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมคือเรามาทำคลิปหัวใจศิลาเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยกระแสดีคนในโซเชียลเนี่ยดูเยอะเหมือนกันถึงเรตติ้งเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะ on วันเดียวกับละครของช่องอื่นที่แบบว่ามีฐานคนดูเยอะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่สำหรับตัวผมเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับขอบคุณมากแล้วกันเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยมาในที่นี้แล้วกันครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ต่อให้รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป แต่อยากให้รู้ไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ที่เดิม โดยที่ฉันไม่ต้องรอให้เธอคนเดิมนั้นมาเปลี่ยนคนที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้โปรดกลับมา กลับมาเธอที่รักอย่าปล่อยให้ฉันเหงาปลดปล่อยฉันอย่าคิดว่าฉันไม่เป็นไร ต่อให้รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ย ไป แต่อยากให้รู้ไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ที่เดิม โปรดกลับมา กลับมาเธอที่รักอย่าปล่อยฉันเหงาปลดปล่อยฉันอย่าคิดว่าฉันไม่เป็นไร ต่อให้รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป แต่อยากให้รู้ไว้ มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ที่เดิม